เรากำลังเข้าสู่ งานก่อร่างสร้างพระนิเวศนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ
คริสตจักรของเราเนี่ย ใช้สถานที่มา หกเจ็ด แห่งเช่ามาโดยตลอด เราไม่มีที่เป็นของเรา เราไม่มีอาคารที่เป็นสถานนมัสการของเรา แต่บัดนี้ พระเยซูได้ทรงประทานให้แก่เรา เพราะนั้น ผืนดินผืนนี้เป็นของพวกเราทุกคน เป็นของพระเยซู ที่ให้เราทั้งหลายอารักขาดูแล และถวายเกียรติพระองค์ด้วยการสร้างพระนิเวศให้กับพระองค์
The charity work and everything we can do always.
ดังนั้นคุณจะไปช่วยคนยากจนไปทำกุศลช่วยเหลือคนอื่นนะคุณก็ทำได้ตลอดเวลา
But this is lifetime opportunity.
แต่ว่าการที่จะสร้างพระนิเวศของพระเจ้าแล้วคุณจะมีส่วนนั้นแค่ครั้งเดียวในชีวิตของคุณ
God will not claim it, but He will reward you here openly.
และผมการันตีได้กับพี่น้องว่าถ้าคุณนะครับให้กับพระเจ้าพระองค์เนี่ยทอดพระเนตรดูในรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณจะไม่เป็นหนี้พระองค์เลยแต่พระองค์จะอำนวยอวยพรคุณอย่างมากมายมหาศาล
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
โอ้ สวย โอ้ นี่ก็สวย โอ้โห นี่ก็สวย
นายดูอะไรอ่ะขอดูบ้างสิ อืม สวยจริงด้วย อันนี้ก็หรู อันนี้ก็คลาสสิก อันนี้ก็โมเดิร์น ส่วนอันนี้ก็ไฮเทค โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ
บ้านเราต้องมีแบบนี้ให้ได้
ฮะ เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ เก็บตังค์รอแล้วเนี่ย กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเลย
เราว่านะ มันควรจะอยู่ในโบสถ์เรามากกว่า ดูอย่างกษัตริย์ดาวิดสิ เราอยู่ในวังไม้สนสีดา แต่หีบพระสัญญา ยังอยู่ในเต็นท์ ท่านยังทนไม่ได้เลย แล้วเราจะทนเห็นคริสตจักรของพระเจ้า ยังอยู่แค่นี้ได้เหรอ
โอ้โห ฟ้องผิดเลยนะเนี่ย แสดงว่านายเตรียมถวายสร้างโบสถ์ครบแล้วใช่ไหม หนุนใจมากเลย
อ๋อ ก็กำลังคิดอยู่อะ แต่ก็เห็นลู่ทางแล้วนะ คิดว่าภายในปีสองปีนี่แหละ เราจะรวมเงินเป็นก้อนใหญ่ๆ มาสร้างโบสถ์ให้ใหญ่โต ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้แน่นอน
โห เอ๊ะ นานไปไหม มันต้องภายในปีนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ ได้แน่ไม่ต้องห่วง
ไหน ขอดูบ้างสิ
เอ้า ไปเลย ไม่พูดไม่จา
ไอ้ลูกชายเอ้ยคริสตจักรกำลังจะสร้าง แต่งบประมาณก็ยังขาดอยู่ เห็นที เราต้องจากกันแล้วแหละ
โอ้ย โพสต์ขายเลยเหรอ แล้วนายจะเอารถที่ไหนใช้อ่ะ
ไม่ต้องห่วง ลำบากนิดหน่อย
ใช่ เงินทองอ่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่โอกาสที่จะสร้างคริสตจักรอ่ะสิบปีกว่าจะมี
ใช่ เดี๋ยวพระเจ้าก็อวยพร
ข้าพเจ้าอยากที่จะขอบพระคุณพระเจ้าผ่านการที่ข้าพเจ้าได้มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันกับพี่น้องในคริสตจักร ผ่านการที่คริสตจักรได้เน้นให้เราได้มีชีวิตส่วนตัวในความเข้มข้นในการอธิษฐานและการตอบสนองต่อพระวจนะคำของพระเจ้าและสิ่งที่เห็นถึงการรับรองที่มาจากพระองค์คือมีสมาชิกท่านหนึ่งที่เขามีภาระใจที่อยากที่จะประกาศเพื่อนของเขาให้รู้จักกับพระเจ้าและเพื่อนคนนั้นก็มาถึงคริสตจักรแล้วเขาได้เปิดใจต้อนรับพระเจ้า และได้ อธิษฐานกับพระเจ้ามีประสบการณ์ และรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นคำตอบของชีวิต เขาเลยมีภาระใจที่อยากที่จะให้ครอบครัวของเขาได้มีประสบการณ์ได้รู้จักกับพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเขาก็พาครอบครัวของเขาเนี่ยมาถึงคริสตจักร และครอบครัวก็เปิดใจต้อนรับพระเจ้าและมีประสบการณ์ที่มาจากพระองค์ และเขาก็ทั้งครอบครัวเนี่ยก็อยากที่จะให้คนในชุมชนเนี่ยได้ มีประสบการณ์ได้เห็นถึงความรักของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน จึงมีการประกาศพระนามของพระองค์อย่างต่อเนื่อง ในทุกจุดทุกที่ทุกแห่งที่ครอบครัวนี้ได้ไปประกาศ เห็นถึงการอัศจรรย์และประสบการณ์การช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ทำให้คนในชุมชนมีภาระใจที่จะประกาศพระนามของพระองค์อย่างต่อเนื่อง จากจุดหนึ่งจากชุมชนหนึ่งไปสู่ชุมชนข้างเคียงอย่างต่อเนื่องและไม่จำกัดค่ะข้าพเจ้าอยากที่จะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะ ว่าเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน เริ่มต้นที่เราผูกพันตัวกับคริสตจักร เริ่มต้นที่ตัวเรามีชีวิตส่วนตัวกับพระเจ้า ในการอธิษฐานในการรับพระวจนะคำของพระเจ้า และการประกาศนำพาความรักของพระองค์ไปสู่คนอีกมากมาย และเริ่มต้นที่ตัวเราและส่งผ่านความรักนี้ และเราจะเห็นถึงการรับรองที่มาจากพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าเองก็อยากขอบคุณพระเจ้าค่ะในสิ่งที่ได้มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในทีมพันธกิจ ซึ่งได้มีภาระใจกับท่านผู้นำในการส่งต่อความรักของพระเจ้าผ่านการประกาศ ข้าพเจ้าเองก็ได้ออกประกาศตามหมู่บ้านและเปิดกลุ่มพันธกิจหลายจุดหลายที่และเห็นการทรงนำที่มาจากพระเจ้าผ่านการอธิษฐานร่วมกันกับพี่น้องในทุกครั้งที่ออกไป เห็นการเคลื่อนของพระเจ้าว่าแต่ละจุดที่เราออกไปทำเห็นการเปิดออกในแต่ละสัปดาห์เราจะได้ยินการแบ่งปันจากพี่น้องที่เข้าร่วมกลุ่มในประสบการณ์ในสิ่งที่เขาอธิษฐานแล้วพระเจ้าได้ตอบ มีหลายคนที่มีปัญหาเศรษฐกิจ พระเจ้าก็ปลดปล่อยด้านการเงิน มีหลายคนที่ลูกติดสิ่งเสพติด พระเจ้าก็ช่วยเหลือให้ลูกของเขามีการเปลี่ยนแปลงชีวิต จากนั้นเมื่อกลุ่มในการสอนสร้างมีคนที่เข้มแข็งก็เห็นทุกคนลุกขึ้นมามีภาระใจที่อยากให้ชุมชนของเขาเองก็อยากรู้จักพระเยซูมากขึ้น จึงทำให้พี่น้องหลายคนลุกขึ้นมาประกาศพระนามของพระเจ้าด้วย ทำให้เห็นการขยายออกมาในแต่ละจุดในแต่ละตำบลที่เห็นกลุ่มการสอนสร้างเกิดขึ้นมากขึ้น และทุกที่ที่ได้ไปก็เห็นพี่น้องใช้พระนามของพระเยซูคริสต์และเห็นการปลดปล่อยในหลายสิ่งหลายอย่าง หลายชุมชนที่เราไปเรารู้ว่าการประกาศพระนามของพระเจ้า ทุกคนรอคอยการที่ได้รู้จักพระเยซูและทุกคนก็รู้ว่าทางของพระเจ้าเป็นทางแห่งความจริงค่ะ ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องค่ะว่าการประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นจริง แล้วเรารู้ว่าเมื่อข่าวประเสริฐไปถึงที่ใดผู้ใดที่เปิดใจต้อนรับพระเจ้าเขาเองก็ได้รับการอวยพรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาแก้ไขด้วยตนเองไม่ได้ แต่เมื่อเขาต้อนรับพระเยซูเข้ามาเขาเห็นการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับนิมิต หนึ่งหมื่น คนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ข้าพเจ้าและในทีมเองมีความตั้งใจที่จะมีส่วนทำให้นิมิตนี้ได้สำเร็จครับ จึงได้หนุนใจกันในการประกาศในการบุกเบิกงานพันธกิจของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราได้พึ่งพาพระองค์ได้ ร่วมใจกันเป็นเอกภาพ เราได้เห็นพระเจ้าทรงเคลื่อนและทรงรับรองในการประกาศ เราได้เริ่มต้นจาก สายสัมพันธ์ผู้เชื่อใหม่ในชุมชนที่เรามีอยู่นะครับ ได้ออกไปตัดผมประกาศนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เราเห็นคนมากมายได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ และก็เห็นประสบการณ์ เห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในแต่ละชุมชน เห็นพระเจ้าทรงนำในการติดต่อให้เราสามารถประกาศในแต่ละชุมชนได้อย่างอัศจรรย์นะครับ ในชุมชนนะครับ มีคนที่ นิ้วล็อกนะครับ เมื่อเขาได้ต้อนรับพระเยซูและได้อธิษฐาน ก็เห็นการหายโรคอย่างอัศจรรย์นะครับ มีคนที่เข้ามาด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบทำให้เดินไม่ได้ เมื่อเขาได้ต้อนรับพระเยซู พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อ ก็ สามารถลุกขึ้นมาเดินได้อย่างปกติ และก็มีหลายคนได้มาถึงคริสตจักรนะครับ มากไปกว่านั้นเราได้เห็นนะครับ ผู้นำในชุมชน หลายหลายชุมชนได้ต้อนรับพระเจ้าอย่างมากมายนะครับ เชื่อว่าสิ่งนี้ พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยและเห็นการทรงนำทรงเคลื่อนด้วยหมายสำคัญด้วยการอัศจรรย์นะครับ เมื่อข้าพเจ้าออกไปสิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนคือมีคนมากมายที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้ารอคอยเราอยู่ อยากให้เราได้กล้าที่จะออกไปด้วยความเชื่อด้วยความรักของพระเยซูคริสต์เริ่มจากที่ที่เราอยู่ ในชุมชนของเราในที่ทำงานของเราในที่เรียนของเราให้เรากล้าหาญในการประกาศในการนำความรักของพระเยซูไปเชื่อว่าเราจะเห็นพระพรเห็นคนมากมายได้ต้อนรับพระเจ้าเห็นการฟื้นฟูเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเอเมน